หากพูดถึงอาหารประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมในประเทศจีนรวมถึงประเทศไทยในขณะนี้ หลายคนจะนึกถึงหม้อไฟที่มาพร้อมกับซุปร้อนๆหลากหลายสไตล์ โดยเฉพาะซุปน้ำมันหม่าล่า ซึ่งมีรสชาติเผ็ดร้อนและชาในปากหลังรับประทานเข้าไป ถิ่นกำเนิดของซุปน้ำมันสไตล์นี้อยู่ที่แถบมณฑลเสฉวนทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เชื่อกันว่าชาวเสฉวนเริ่มทำน้ำซุปแบบนี้เมื่อราว สองร้อยถึงสามร้อย ปีก่อน เพราะความเชื่อที่ว่าน้ำซุปรสเผ็ดจัดจะช่วยในการรักษาโรคที่เกิดจากความชื้นและอากาศอันหนาวเย็นได้ ปัจจุบัน ซุปน้ำมันหม่าล่าได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางทั่วประเทศจีน ร้านอาหารหม้อไฟหลายร้านในเมืองเฉิงตู เมืองเอกของมณฑลเสฉวนก็คลาคล่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมาก ทั้งที่มาทานเป็นครอบครัว หรือมากับเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งมาคนเดียว แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่า ซุปยอดนิยมนี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซุปหม่าล่ามีน้ำมันงาเป็นส่วนประกอบหลักที่สำคัญ ซึ่งช่วยเพิ่มรสชาติกลมกล่อมให้กับน้ำซุปเป็นอย่างดี แม้จะอร่อยเพียงใด แต่เมื่อเหลือทิ้งแล้วและได้รับการจัดการไม่เหมาะสม น้ำมันในน้ำซุปเหล่านี้ก็จะก่อมลพิษทางน้ำ รายงานระบุว่าในแต่ละปี แค่เมืองเฉิงตูเมืองเดียว มีน้ำมันเหลือจากหม้อไฟซุปหม่าล่ามากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันต่อปี เพื่อแก้ปัญหานี้ บริษัทท้องถิ่นแห่งหนึ่งได้เจอวิธีที่จะนำน้ำมันที่เหลือเหล่านั้นมารีไซเคิลเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพสำหรับเครื่องบิน ท่ามกลางปัญหาภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อุตสาหกรรมการบินเป็นหนึ่งในตัวการที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึงร้อยละ สองจุดห้า ของโลก นี่ทำให้ธุรกิจการบินหลายแห่งเริ่มหันมาใช้เชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนกันมากขึ้น เชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนนั้น เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพที่ผลิตจากวัตถุดิบชีวมวล เช่นผลผลิตทางการเกษตร วัสดุเหลือใช้จากภาคการเกษตร รวมถึงน้ำมันเหลือใช้จากอุตสาหกรรมอาหาร สมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศประเมินว่า การใช้เชื้อเพลิงชีวภาพแทนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างแพร่หลายนั้น อาจช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศได้มากถึงร้อยละหกสิบห้า ด้วยเหตุนี้ ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด บริษัทสีชวนจินชัง Environmental Protection Technology เล็งเห็นว่า ธุรกิจนี้อาจเติบโตได้ในอนาคต และจะช่วยลดปัญหาน้ำมันเหลือใช้จำนวนมากจากร้านอาหารได้ด้วย บริษัทจึงเริ่มต้นรวบรวมน้ำมันใช้แล้วจำนวนมาก จากร้านอาหารหม้อไฟหลายร้อยแห่งทั่วเมืองเฉิงตู จากนั้นก็นำมากรองเพื่อแยกน้ำมันออกจากน้ำ รวมถึงกำจัดสิ่งสกปรกและสิ่งเจือปนอื่นๆเช่นเศษอาหาร โซเดียม และอนุภาคโลหะ จนได้น้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันอุตสาหกรรมผสมที่มีสีเหลืองใส จากนั้นพวกเขาก็ส่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวออกไปยังโรงกลั่นต่างๆ โดยเฉพาะในยุโรป สหรัฐอเมริการวมถึงสิงคโปร์ เพื่อแปรรูปน้ำมันเหล่านี้ให้เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพต่อไป จนถึงตอนนี้ บริษัทแห่งนี้สามารถผลิตน้ำมันอุตสาหกรรมส่งออกได้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันต่อปีแล้ว
这个成都市呢，以那个川菜为主，所以我们的火锅是世界闻名。那么我们每天的废油的量大概会在三百到四百吨以上，啊，当然这是我们公司收集到的。以成都市的这个数量来看，还会更高一点，每年的数量大概在十五万到十八万吨左右。呃，正因为我爱吃火锅，所以我们企业有一个口号，有个愿景，是让地沟油飞上天。
โมเดลธุรกิจของบริษัทในเสฉวน เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในวงกว้างที่จะแก้ปัญหาขยะอาหาร หนึ่งในวิกฤตสำคัญของจีน เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการศึกษาที่ระบุว่า ผลผลิตทางการเกษตรราว สามร้อยห้าสิบ ล้านตัน หรือมากกว่าหนึ่งในสี่ของผลผลิตต่อปี กลายเป็นขยะอาหารในจีน ราวครึ่งหนึ่งเป็นอาหารเหลือทิ้งจากการขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าต่างๆ และการบริโภคของผู้คน นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่าในกว่า ห้าร้อย เมืองของจีน สร้างขยะอาหารเฉลี่ย ห้าสิบ ตันต่อวัน ขณะที่ในเมืองใหญ่ๆ อย่างกรุงปักกิ่งเมืองหลวง และนครเซี่ยงไฮ้ มีขยะอาหารมากถึง หนึ่งพัน ถึง สองพัน ตันต่อวัน ปัญหาที่ตามมาคือ เมื่ออาหารเหล่านั้นถูกสะสมและทับถมกันไปเรื่อยๆ จนเกิดการหมักและย่อยสลาย ก็จะปล่อยแก๊สมีเทน ซึ่งเป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกและมีความรุนแรงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง สามสิบ เท่า ในส่วนของน้ำมัน ข้อมูลจากสำนักข่าว Straits Times ระบุว่า ชาวจีนบริโภคน้ำมันมากกว่าประเทศอื่นๆ โดยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านตันต่อปี แต่ราว สาม ล้านตันเท่านั้นที่ถูกนำไปรีไซเคิลเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพ ส่วนที่เหลือก็ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำตามมา สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้ปริมาณขยะอาหารมีจำนวนมากนั้น เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมการกินของจีน เมื่อออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านชาวจีนมักสั่งอาหารมาเกินจำนวนคนเพื่อแสดงถึงมารยาท ขณะที่ในงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ เจ้าภาพมักจะสั่งอาหารมาจำนวนมาก เพื่อแสดงการต้อนรับแขก เพราะหากอาหารที่เตรียมไว้ถูกรับประทานจนหมด อาจหมายความว่าเจ้าภาพสั่งอาหารมาเลี้ยงแขกไม่เพียงพอ ยิ่งอาหารเหลือทิ้งไว้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเจ้าภาพจัดเตรียมงานได้ดีมากเท่านั้น ในปี สองพันสิบสาม รัฐบาลจีนพยายามแก้ปัญหาขยะอาหารโดยออกโครงการจานสะอาด แต่โครงการดังกล่าวมุ่งเน้นไปที่งานเลี้ยงหรูที่จัดโดยเจ้าหน้าที่ทางการ มากกว่าการรับประทานของประชาชนทั่วไป ทำให้ปริมาณขยะอาหารยังคงเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปี กระทั่งปี สองพันยี่สิบ จีนเผชิญกับการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างหนัก และถูกซ้ำเติมด้วยน้ำท่วมครั้งใหญ่ทางตอนใต้ของประเทศเมื่อเดือนกรกฎาคม สร้างความเสียหายต่อพื้นที่และผลผลิตทางการเกษตรจำนวนมาก นี้ทำให้รัฐบาลจีนหวั่นว่าประเทศจะเผชิญความไม่มั่นคงทางอาหารอย่างหนัก ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจึงประกาศเปิดตัวโครงการจานสะอาดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่ประชาชน พร้อมทั้งเตือนให้ประชาชนตระหนักว่า ความไม่มั่นคงทางอาหารในประเทศน่ากังวลเพียงใด โครงการนี้ได้ออกข้อบังคับให้ชาวจีนที่มารับประทานอาหารเป็นกลุ่มจะต้องสั่งอาหารน้อยกว่าจำนวนคนหนึ่งจาน เช่นถ้ามากันห้าคน ก็สั่งอาหารได้เพียงสี่จานเท่านั้น นอกจากนี้ยังประกาศแบนการทำคลิปม็อกบัง ซึ่งเป็นการโชว์กินอาหารในปริมาณมหาศาลผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ เพราะวิดีโอเช่นนี้อาจสนับสนุนให้มีการกินอาหารเหลือทิ้งในปริมาณมากได้ หลายคนมองว่าแคมเปญดังกล่าวเข้มงวดมากเกินไป และก้าวก่ายพฤติกรรมของประชาชน บางส่วนมองว่าปัญหาขยะอาหารมาจากงานเลี้ยงหรูหราของเจ้าหน้าที่ทางการมากกว่าประชาชนคนธรรมดาเสียอีก นอกจากนี้ นับตั้งแต่เริ่มประกาศใช้แคมเปญดังกล่าว ก็ยังไม่เห็นการลดลงอย่างมีนัยสำคัญของปริมาณอาหาร ทั้งนี้ขยะอาหารถือเป็นหนึ่งในปัญหาระดับโลก และมีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยในแต่ละปี อาหารกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านตันหรือราวหนึ่งในสามของอาหารที่ผลิตได้ในทั่วโลก กลายเป็นขยะที่ถูกทิ้งอย่างสูญเปล่า สำหรับประเทศจีน ปัญหานี้มีส่วนเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกในสังคม จึงยากที่จะแก้ไข อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมองว่า ทุกภาคส่วน ทั้งรัฐบาลและเอกชนควรช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ เหมือนเช่นที่บริษัทในมณฑลเสฉวน พยายามรีไซเคิลซุปน้ำมัน อาหารยอดนิยมของจีนให้เกิดประโยชน์สูงสุด
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ